กลับจากญี่ปุ่นมาแล้วแต่ก็ยังคาใจนะคะ เพราะว่าหลายร้านคิวยาวมากไซส์ก็หมดนะนะคะ วันนี้เลยออกจากบ้านไปเดินห้างลอตเต้มยองดงนะคะ แต่ขาไปเนี่ยคือรถติดสุดๆ จากบ้านไปเนี่ยใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงเต็มๆเลยนะคะ แต่ก็ไปนะเพราะว่าใจมันอยากไปนะคะพอถึงก็หิวเลยนะคะ แวะกินข้าวก่อน วันนี้นานากับแฟนนะคะ เลือกกินจิ้มตักนะคะ ซึ่งอาหารเมนูนี้เป็นอาหารโปรดตั้งแต่ตอนมาเกาหลีใหม่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวนี้นานาไม่ค่อยเห็นร้านแล้วนะร้านนี้นะคะจะอยู่ชั้น สิบสาม ชั้นนี้มีร้านอาหารเยอะมากนะคะ กินเสร็จแล้วก็เริ่มเดินช็อปอยากได้ padding ยาวนะคะ ไว้ใส่ตอนหน้าหนาว แต่ราคานี่คือแรงจริงๆนะ ลองไปลองมาดันไปเจอแจ็คเก็ตสำหรับสกีด้วยนะคะ สวยมากมี hood ด้วย แฟนก็อยากได้เสื้อนิดนะคะ ที่ญี่ปุ่นไม่มีไซส์กลับมาเลือกที่เกาหลี แต่เลือกสีไม่ได้เลย เพราะว่าสีมันสวยทุกสีเลยนะคะ แล้วราคาก็แรงเหมือนกันนะคะ ขากลับเนี่ยโชคดีรถไม่ติดนะคะ ชั่วโมงเดียวก็ถึงบ้านแล้วสรุปวันนี้นานาได้เป็นคาร์ดิแกนสีดำนะคะ แล้วก็ครีมทามือ ก่อนกลับเนี่ยนานาก็ได้ซื้อซูชินะคะ แล้วราคาถูกด้วยนะ เป็นแบบหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ สรุปวันนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นช้อปปิ้งกลับบ้าน กินข้าวเล่นกับน้องหมานะคะ หมดไปอีกหนึ่งวันแบบนี้เลยค่ะ แล้วทุกๆคนล่ะคะ ถ้าอยู่เสาร์อาทิตย์เนี่ยทำอะไรกันบ้างคะ ไว้คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ